ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมที่เขาเคยทิ้งทุกปีแล้วมันจะเยอะมากตรงนี้ ก็โอเคค่ะเราพามาชมตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วก็จะมีตะแกรงนี่ที่เขาไว้ร่อนทราย เนี่ยตะแกรงตัวนี้เขาไว้ร่อนทรายนะคะเวลาบวกขึ้นมาหน้าร้อนเขาจะร่อนทราย แล้วก็เอากรวดหินดินทรายกลับไปใช้ก็ดูต้นไม้ต้นนั้นสิเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นั่น เยอะมากตรงนั้นน่ะ ก็ทิ้งทิ้งดินตรงนี้ ทิ้งตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ทิ้งตรงนี้เราก็ให้ดูตรงนี้เขาไม่ได้ขุดนะเขาปล่อยให้มันแข็งตรงเนี้ย เนี่ย เขาปล่อยให้มันแข็งอยู่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย แต่อันนี้เขาจะต้องมาร่อนตรงนี้เขาจะต้องนี่เครื่องร่อนเขานะคะ โอเคนะคะ เราก็จะออกมาในชุดนี้ค่ะเราออกมาในชุดนี้นะคะ เราก็ออกมาในชุดนี้ค่ะแล้วมันจะไม่หนาวนะคะชุดนี้เราจะไม่หนาวค่ะมิดชิดลม มิดชิดนะคะ มันจะไม่หนาวค่ะชุดนี้ทำให้เราอบอุ่นค่ะอาจจะมองไม่เห็นหน้าถนัดนะคะแต่ว่า อันนี้เราพามาชมสถานที่เขาทิ้งขยะ ก็คือทิ้งหิมะตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้ค่ะ ที่เขาล่อนหินดินทรายกลับมานะคะตรงนี้ ข้างในนู้นก็เขาไม่ได้ขุดค่ะอยู่ครึ่งครึ่งต้นไม้ตรงนั้นค่ะ ครึ่งต้นไม้ตรงนี้นะคะ เขาก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ และเป็นที่ของ ของอำเภอค่ะตรงนี้ สถานที่ตรงนี้เป็นที่ของอำเภอค่ะ ตรงนี้นะคะ สถานที่อำเภอค่ะไว้ใช้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นก็จะมีบ้านมี ที่ทำงานเขาอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ตรงนี้ก็ว่างแบบนี้นะคะ และผลพ่วงของหิมะตกเมื่อต้นเดือนที่แล้วต้นเดือนนี้ค่ะนี่ค่ะต้นไม้หัก หักระเนระนาดเห็นไหม รับน้ำหนักน้ำแข็งไม่ได้หัก ครึ่งหนึ่ง อันนี้ผลพ่วงของหิมะ ที่ตกหนักเมื่อเมื่อเมื่อต้นต้นเดือนนี้ค่ะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้สั้นๆค่ะไม่ยาวมาก พาชมบรรยากาศสถานที่ทิ้งหิมะตรงนี้นะคะ ทิ้งหิมะตรงนี้ค่ะ ก็ให้เห็นบรรยากาศ ข้างในปกติเราจะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาจะปิดกุญแจ แต่วันนี้เขาจะเปิด เขาจะเปิด จะเปิดให้เราตรงนี้ค่ะเห็นไหม ต้นไม้เนี่ยที่หิมะมันมัน ตกวันแรกและนับรับรับน้ำหนักไม่ไหวมันก็หักครึ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้ นี่มันหักเลย เพราะมันมันหนักมาก ต้นไม้ต้นไหนรับไม่ไหวเขาก็จะหัก ก็อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหินดินทรายค่ะที่เขามากองเอาไว้นะคะ หินดินทรายค่ะตรงนี้ ก็โดยรวมประมาณนี้ค่ะข้างในก็ พอมาทิ้งเยอะมาก อากาศวันนี้ก็จะมีลมกันโชกค่ะ ลมกันโชก เราก็ ออกมาอยู่ในฐานะที่ วันหยุดนะคะฐานะวันหยุดวันนี้เราออกมาเดินเล่นค่ะ สูดบรรยากาศนิดนึงค่ะและชุดของเราก็อย่างที่เห็นนี้นะคะ ชุดของเราก็อย่างที่เห็นนี้นะคะเรามาชุดนี้เราจะไม่หนาว เพราะอันนี้ตัวนี้จะช่วยกันลมค่ะจะทำให้เราไม่เป็นหวัดนะคะเวลาลมมากระทบเราเราก็จะปิดจมูกตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะค่ะ ก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ก็บรรยากาศโดยรวมข้างนอกค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะก็อยากให้เห็นเนาะว่าชีวิต ต่างแดนการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหนาวเราต้องมีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง นะคะ ไม่ได้ง่ายค่ะการใช้ชีวิตอยู่เมืองหนาว ต้องเข้มแข็งนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะที่อยู่เมืองหนาวค่ะสู้ๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ